สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ต่อบ่มี
เอาไว้กันแม่นจ้า
อู้ยตอนใหญ่เลยบ่ถ้าเอามาติแม่
แม่สิจับให้เบิ่งแม่นอูดเมื่อคืนนี่
อืมพุ่นน่ะตัวบ่ใหญ่หนึง
ในจักถาดมีสามถาดบ่
เมนูหากินยากเด้มีแม่คันเราซื้อจักบาทนี่มี
แม่น อุ้ยเขาขายกันแพงอยู่เด้จ้านี่
อืมแต่ว่าคนแพ้กินบ่ได้เนาะแม่
แม่นพุ่นน่ะแม่สิปอก
อันนี้มีคนแพ้บ่มีแม่จั่งซี้
ห้วยผู้ผู้กินบ่ได้ก็สิบวมก็สิหยังล่ะจ้าแต่แม่มันกินได้เนาะ
หรือยังได้กินได้บ่ล่ะบัดนี้เอาฟังนี่ฟังเกี่ยวมาฟัง
อุ้ยน้องฟางกินน้ำได้บ่
หัว มาฟังใส่หัว
อุ้ยน้องเนยกินน้ำได้บ่ล่ะติ
แม่น้องเนยฟังกินได้บ่ล่ะมันจะบ่พิษแพ้เราบ่แม่
ห้วยก็สิบ่กินได้อยู่บ่ลูกรึจั่งใดล่ะ
ให้แม่กินผู้เดียวซะเนาะบัดนี้
<laughs>
พาเฮ็ดจ้ะแต่ว่ามีเป็นกินผู้เอ้อผู้เดียว
แม่นึ่งแล้วเด้จ้านี่
แม่ไงคือมันตายแล้วมันมี
แม่น
แต่แต่เมื่อคืนนี่จ้าเราไม่เฮ็ดยามมื้อเช้ากินข้าวเช้าบ่แม่นข้าวเช้าข้าวเที่ยงหรอกมีเฮ็ดพุ่นน่ะ
ข้าวเที่ยงจ้า
มีซิมพร้อม
แม่นึ่งสุกแล้วอืมมันแข็งแล้วเห็นบ่
มันบ่แพ้เนาะมีเนาะ
แม่น
แพ้ก็สิได้พ้อกันล่ะโรงโรงบาล
มีแต่สนะ <laughs>
<laughs> อู้
มีแต่เลาสนะ
กินได้บ่มีเฮ็ด <laughs> พุ่นน่ะอู้แม่เอาสิออกแล้วบ่ทีละตัวทีละตัวแล้วบ่
แม่นขี้เคาะอยู่ให้สร้างขี้มันขูลง
อืม
นั่นนะ
นี่จ้าเป็นหน่อไม้ส้มจ้านี่แม่เฮ็ดไว้บ่มีเฮ็ด
อือ จ้า
พึ่งเอามาแกะจ้าบ่วิธีการเฮ็ดได้มีแม่หน่อไม้ส้มบ่ได้ถ่ายเบิ่งเลย
แม่ก็มาใส่ ใส่น้ำใส่เกลือไว้จ้าสองคืน
อืมเพราะว่านี่มันเป็นเมนูหมักจ้าแต่โดนเนาะมีเฮ็ด
จ้าเอามาล้างแล้วก็
บ่เฮ็ดสู่เบิ่งเลย
เอามาใส่เกลืออีกทีหนึ่งก็หมักไว้เลย
อืม
ใส่ข้าวสารนำจักหน่อย
ส่วนผักเราก็สิเป็นผักอีตู่จ้าซื้อมาแล้วจ้านี่บ่ได้เก็บเอาเพราะว่ามันบ่งามมันมาอีเนาะอยู่เรือนเราเนาะ
แม่น
ทั้งสิเบิดแล้วจ้าเราใส่แกงอันแกงก็ว่ามื้อนั้นมีแม่แป้งแกงปลากระป๋องจ้าไว้ลงจ้อยในหลงลบ
หลงลบ
<laughs> มื้อนั้นเฮ็ดคลิปซ้อนสองคลิปจ้าก็เลยสับสนว่าคลิปใดเป็นคลิปใดลงเลยลบบ่เป็นหยังจ้า
อย่าพึ่งน้องฟางอย่าพึ่งซิมเอาโชว์ดู
อือ
กินโชว์เด้อกินโชว์เด้ออ้าเลยเบิ่งน้องกินดู
กินเลย มันมันอั่นมุมกล้องบ่ได้มันอั่นอับ
มันแดดบ่เนาะ
แม่น
มันแสง
มันเป็นมืดไปเลยสิแหมไปก็สิบ่ค่อยเห็นกินเลยฟังพู้นน่ะ
ถ่ายเบิ่งอยู่เนาะอู้
อู้มันว่าเป็นโต แต่ว่าหางใหญ่อีหลีเด้อแม่เบิ่งข้างหลังน่ะพลิกเบิ่งพู้นน่ะ
<laughs>
เนยเห็นในส่ำนี้เนยก็แล่นแล้วนี่
เขาเอิ้นตอหยังนอนนี่จ้ะตอหัวเสียบ่ฮึ
น่ะบ่รู้จักเลย
แม่ก็ยินแต่ว่าตอตอแม่ก็ตอนำโลดเด้
บุ้ยมาเป็นโตพู้นน่ะ
โอ้น้องฟางติดใจเลย
เป็นโต กินอีกบ่ฟาง
ได้หลายเติบอยู่เดะเนาะ
อืมกินเลยกินเลย นี่จ้าแล้วมีเป็นตะไคร้แม่อันนี้เครื่องตำบ่แม่เย็ดโอ้ขนุน มักมี่ว่าไม่เย็ด
จ้า แม่กำลังสิตำให้เบิ่งนั่นแหละ
นะนี่ก็เป็นเครื่องตำจ้าเครื่องมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมแม่มาเลยแม่พี่พี่ความอามาสิตำไปถ่า
เออบ่ได้ใส่กระเทียมเลยล่ะลูกอันแม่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 บ่มีอยู่แต่แม่แม่บ่ได้ใส่
บ่มีกระเทียมบ่ โอ้ใช่แล้วแม่สาก มีครกต้องมีสาก
จ้าให้แม่แกะอันนี้จะข้าวก่อนจ้ะ
อันนี้ก็สิตำทาจ้าแล้วก็ให้เพื่อนนั่น
สิแกะถาดเดียวถาดนี่สิเอาไว้
แกะ
มันมันกินกินดิบโอ้ยกินมันกินดิบกินเลยจ้าก็แซ่บอยู่เด้นี่แม่นมึงแม่กินมั้ย
กินแบบกินหนึ่งเนาะมีเนาะเฮ็ดจานเดียวเนาะ
อืม
เฮ็ดซ้ำนี้จ้า
เฮ็ดซ้ำนี่จ้า มันบ่หน่อยเด้นี่
อืม ให้แม่กินได้หลายบ่แล้วมีดแม่ไม่รู้สิ
<laughs> มึงก็กล้ากลัวอยู่ติ
จ้า
ย่านบาด
อันนี้ก็สิตำเครื่องแล้วจ้าบัดที่นี่ เครื่องแกงหน่อไม้ส้มเฮาใส่ต่อที่มีด
โอ้
เมนูนี้หากินยากจ้าแพงพร้อมเนาะมีดแม่นบ่
แม่น นิดหน่อยนึงจ้าเขาขายกันร้อยนึง
อืม ซึ่งนี่บ่ร้อยหนึ่ง
แม่น
อันว่าเบิดห้างนี่ประมาณสามร้อยสี่ร้อย
แม่นเจ้าขายกันประมาณนั้นล่ะโลละบ่แม่นพันๆพุ่นบ่
อืม
ขีดละ
จ้าต่อไปก็
ขีดละร้อยติ
ร้อยของในตำอันนี้แล้วให้มีเพิ่นแงะ <laughs> แงะว่าซั่นเคาะว่าซั่นเออเคาะถึกแล้ว
เนี่ย
เคาะตอออกจ้าจนครบเบิดเราจั่งสิไปแกงกันเลยเนาะมีด
จ้า
เมนูง่ายๆจ้าเมนูนี้จะว่าแซ่บมันคนก็กินบ่ได้เนาะมีดเสียดาย
แม่น
แต่ว่าเลยสิมันก็สิกินได้หลายบ่แล้วแม่อย่ามันแพ้
ต้องพอกินซิมๆเบิ่งตินะ
แม่นกินเมนูอื่นจ้าเน้นเสริม ต่อไปก็ร้อยแม่เฮ็ดแล้วเด้อจ้า เอามุนเลยบ่แม่นี่
หือ
เอามุนพักเลยบ่
เออก็พอดีนั่นล่ะพอดีแตกๆล่ะพอดีหอมๆนั่นล่ะ
อืมใช่ไหมซั่นน่ะ จ้าไปก็สิไปแกงกันเลย ไปก็สิมาแกงกันเลยแล้วก็ใส่พริกแกงเอาล่ะจ้าเครื่องเราตำเมื่อกี้ เหมือนนัดกันแล้วกับรถมาเย็ด มันได้ถ่ายคลิปปึ๊บกายปั๊บเลยตัวนี้
รสติ
แม่นคือยังไม่นัดกันไว้เด้อยู่นี่
เอาลงไปเลยจ้าหน่อไม้ส้ม
จ้าไปก็เอาหน่อไม้ส้มกับ ตะไคร้จ้าเครื่องเฮาล่ะเนาะแม่เย็ดเส้นต่อสุดท้าย
แม่น
ยกเว้นผักอีตู้จ้าไว้ทีหลัง พุ่นน่ะ มันก็ใส่น้ำหลายแท้ล่ะ
ว้ายบ่หลายแล้วลูกซ้ำนี่
ตอนดังไฟตรงนี้ลงมาแห้งๆอยู่จ้าว่าเฮ็ดที่บีดีอ่อนไว้ได้มีเฮ็ด พุ่นน่ะ สงสัยกว่าเฮาสิเฮ็ดโดนเนาะมีเนาะเฮ็ดนานแล้ว
แม่น ใส่ปลาแดกเลยจ้า
แกงหน่อไม้ส้มมาซื้อใส่หมูใส่โครงไก่ก็แซ่บแล้วเนาะมีเนาะ
ได้แกงแกงเขาเอิ้นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ผัดหน่อไม้ส้มก็แซ่บจ้าในน้องเนยมัก แต่ว่าของชุ่มส้มดองๆระยะมันแสลงกับแผล กำลังสิหายดีจ้า
กำลัง แม่นมันกำลังสิ สิหายแล้ว
แต่ว่ายังในแกงในแกะได้เด้อจ้านี่แต่ว่าแมงวันยังมีตอมเนาะ
แม่น
ไม่กินเลียนบ่มันยินมาแมงมี
แม่นมันมาดูด
มันเลยก็เลยอั่นปิดไว้ดีกว่าจ้าทั้งย้านถึงน้ำมันคืน
เชื้อโรคพร้อม
อย่ามันเน่า จ้าไปก็ใส่ผงชูรสน้ำปลาบ่แม่นเมื่อกี้
แม่น
น้ำปลาร้าจ้าเมื่อกี้ก็น้ำปลา
มันสิมีในหน่อไม้ส้มแล้ว
น่ะ อิหยังฟางขึ้นมานั่งเฝ้านั่งจ้ะมันบ่เห็นเลยบ่มันมีแม่มันบ่เห็นน้องฟางเลยแม่เบิ่งน่ะ
มันแดดเนาะสะท้อน
มันมืด <laughs> จ้าตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วก็สิเอา
อืม
ต่อลงไปเลยจ้าโอ้
โอ้เมนูหากินยากเด้อจ้ะนี่
<coughs> หากินยากอีหลีจ้าปียังยังบ่ได้กินอยู่
จ้ะ สิเป็นมันๆ
เยอะ อุ้ยล่ามันบ่มี
แม่บ่ล้างเลยเด้เพราะว่า แม่ก็ดึงขึ้นมาเลยแล้ว
โอ้ในเขาก็นึ่งอิหยังเรียบร้อยเนาะมีเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ
บ่อยากให้มันถึงน้ำ
เดี๋ยวสิใส่รสชาติติ
จ้ะ
อุ้ยพุ่นน่ะมีเฮ็ดก็ยังนอนแท้แม่นอนรถด่วนอิหยังมันเนาะ
<laughs>
เป็นแต่แตกปุ๊น้ำออกก็ยังเฮ็ดเว้ย
จ้ะ
อิหยังฟางคือแกล้งเอื้อยแท้
หยอกๆเดี๋ยวแม่เอาผักอีตูมาใส่เลยมันสุกก่อน
บ่บ่บ่เอิ้นหยอกเขาเอิ้นกวน
แม่ซีมันกัน
มันแซ่บก็คือปิดฝาหม้อเลยบ่มี
อืมพอดีเลยได้ไหมเพียงแต่ใส่ผักอีตู
อืม
นัวแบบเบิดเลย
ต่อไปก็รอมันเดือดจ้ะต่อเฮาก็สุกแล้วเนาะมีเนาะ
แม่ให้มันสุก
หน่อไม้เฮาก็สุกแล้ว ให้เครื่องเฮาน่ะซื่อๆจ้ะบัดนี้เครื่องเฮาสุก
ให้หน่อไม้สุกอีก
เอ้าหน่อไม้ยังบ่สุกบ่
หน่อไม้ก็สิสุกกันละวะโดนแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ตอมันแข็งคักๆอีก
จ้าต่อไปให้มันเดือดจักหน่อยที่เดือดเดือดจั่งสิเอาผักอีตู่เฮาลงพุ่นน่ะอีแม่เพิ่นเตรียมมาล่ะ
จ้า ที่จริง ที่จริงแม่หนึ่งแล้วเด้นี่
นึ่งแล้วเนาะมีเฮ็ดมัน
แม่น
โอ้ อยู่ยากแท้บ่นึ่งนี่มีดแม่นก็สิแบบ
ฮ้อน
ดึดๆๆๆมามีดแม่แม่นก็สิบิน
จ้าอุ้ย
อู้ยคือเอาตัว
ยอดเลยเด้
มานำเนาะบัดนี้
โชว์เลย
เนาะแม่
ฮะ
มันก็เอาตัวคุณแม่มานำ
นี่บ่
แม่น
ตามลูกมา
มันคือเอาตามลูกมาแท้
เดือดบัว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 เลย
อิหยังฟัง โอ้ยน่ะสิหันกล้องใส่ย่างหนีมันบ่เห็นเด้เฮ็ดจั่งซั้น
โอ้ย แม่ใส่ผักอีตูเลย
จ้า
เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆ
อิหยังฟังอย่ากวนเอื้อยแล้วเถาะ
เมนูหากินยาก
หากินยากติ
ปีละเทื่อสองเทื่อคือกันล่ะ
บ่ซื้อกินบ่แม่เมนูจั่งซี้แม่เฮ็ด
แม่บ่ซื้อมันแพง หาได้จั่งได้กินจ้า
อืม ก็เลยเป็นเมนูหากินยากเนาะ
จ้า
จ้าไปก็รอให้มันแข็งๆจ้าให้ต่อเราแข็งๆจั่งสิมา กินกันเลยเนาะแม่อิดเนาะ
จ้าตอนกินกันเลยบัดทีนี้แล้วเบิดล่ะ
ตักโซก็ได้มีแม่เขาหนึ่ง พุ่นน่ะ อู้ยได้ต่อได้อะเนาะ
มันไข่ บ่แม่นไข่แล้วมันเต็มตันตื้อลืออยู่แล้วมึงนะจ้าซิมเลยนี่
อืม กินยามเว็นก็ฮ้อนสิล่ะมีแม่
อืม
นี่บ่นี่แม่ กล้องบ่ค่อยงามต้องกินยามมื้อแลงจ้ะค่ำๆจักหน่อยแต่ว่านี่ฟ้าวเด้มีแม่
แขนอันตันอยู่จ้ามันกับมัน ปิดฝาไปกินแม่นย้านฝนตกกับบางนั่นเนาะ
อยากกินข้าวเที่ยงจ้า แม่นจ้ะต่อไปก็สิไปกินกันเลยเด้อจ้าพุ่นน่ะ
แซ่บอีหลีล่ะเนยแขนมันพร้อม
อืม แบบนัวเนาะ
แม่นรสชาติต่อมันมันอยู่แล้ว
แต่ว่าย้านแต่มันแสลงหลาซื่อนี่
แม่น
ทั้งอันหน่อไม้ อึ๊บสวัสดีจ้ามาเกี่ยมกันจ้าบัดนี้ข้าวเที่ยงเนาะบัดนี้มีว่ามันข้าวเช้าว่ากินเที่ยงติ
สวัสดีจ้า อู้ยแมงวันหลาย
เลยใส่ไข่ใส่กรอกแค้นใจยามมันแพ้นะ
แม่น
อัปเดตด้วยแม่เมื่อกี้
น้องฟางกินไปสองตัวจ้า ไข่
แพ้
<laughs> ว่ามันไข่ดอกคั้นเป็นปูนตุ้มเป็นตุ่มเอายาแก้แพ้ให้กินเพิ่นกินวิมุมผุนจ้าเพิ่นนั่งเล่นอยู่พุ่น
ก็เลยบ่ให้เฮ็ดใส่คลิปนำเนาะมีเนาะ
โอ้คือเป็นฤทธิ์แท้วะเนาะ
อืมคนบ่ถือเนาะคนแพ้
ลืมขอน้องฟางเพิ่นกินยามใดมันสิเป็นโลดกินไปสองอันบ่ฮึสองถึงสามอัน
ร้านสองเนี่ย
อืม
เนื้อย่างเป็นน้ำจานเน้นอันนี้เลยบัดที่นี่ให้แม่เพิ่นกินผู้เดียวเลย
จังไดจังอัน เป็นตุ่มโพงขึ้นน้ำตาลไหมจ้า
อืม
อย่างเงี้ยยานเลย
เนยกินไส้กรอกดีกว่าจ้ะกับไข่
<laughs> งานนี่แม่ได้กินลาบเต็มๆเลย
ก็ค่อยว่าอยู่คือว่าเฮ็ดเบิดว่าซั่นธรรมดากันเพิ่นกินน้ำบ่ได้หลายเนาะอืม
อืม อ้ายมักหนึ่งกินเลยแซ่บ
เมนูสิล่ะขาดบ่ได้ไหมอ่ะซดน้ำได้คำสองคำแพ้ก็สิว่าเป็นหนักหวะ
<laughs> น้องฟางมันโผดแล้วมันตุ่มขึ้นเลย
ฮะ
เอายาแก้แพ้ให้แล้ว
อืมแซ่บเลยนี่เนาะ
ก็
ไม่หิวกินอ่ะนะแต่มีท้อง
นับกินน้ำมัน
อืมมันก็แซ่บอยู่จ้ะเน้นกินไข่กับอันนี้ดีกว่าไส้กรอกของแซ่บไม่โซ่เลยมีแม่โซ่ด้วยของแม่
แม่แซ่บแล้วซิมใส่กรอกเนยกันฟางกับเนยก็ได้กินไข่กับใส่กรอกคือกัน
งานแพ้ที่มีแรงซิมกัน
จ้ะ
มันอาจจะบ่ถือทุกคนนะมีเนาะบ่ได้กินได้แจ่ได้น้ำกับแกงอันนี้แล้วก็แซ่บเนาะมีหนึ่งก็ซื้อก็แซ่บ
แม่น แม่น
เฮ็ดจั่งอีแล้วมีแม่เกือบต่อ
มันเคยจะเฮ็ดแต่แบบนี้แกงกับนึ่งกินเลยทอดเนาะ
บุ้ยมีอยู่บ่ทอด
อืม
แล้วก็บ่แน่ที่มีแม่เป็นคนเหมือนเฮ็ด
เนี่ยเคยแต่นึ่งแบบนี้จังวะฟางมันอยู่พุ่นแล้วลูกโอ้ยหนามาอ่างเฮ้ย
เดี๋ยวนอนพักฟัง
ไม่อยากให้เพิ่นเห็นอย่าเพิ่นสิอยากเพิ่นสิลอยกินน้ำเด้นี่
อืมชอบ
อืม ใส่กรอกกระจับนั่นเลย
อืม
อ๋อ
ไม่หาแต่นั่นจะตอนหน่อไม้
คุณลูกไปอยู่หุ่นเป็นหมู่หุ่นแล้ว หมู่มาหน่อย
เน้นเน้นตอนหน่อไม้กับน้ำล้วนๆ
เอาเลยต้องฟังหยอเลยบัดนี้
<laughs> นะ มันเรียกแล้วจางเนยพยายามเอาตอนออกตอนนั้น
บ่ต้องกินเลยนะ <laughs> กินอันนี้เลย
เนาะกินยาก
แม่น มันเสี่ยง
เพราะนี่ก็อยากรู้รสชาติจะเป็นไงที่ซื้อสนดอก
แซ่บเนื้อลุง
อืม
อืม
ยังเด่นเนาะบัดนี้แม่บ้านก็เป็นกรอบ
ไอ้กรอบกระแซ่บอันนี้ส่วนหนึ่งไม่ได้แล้ว อันนั้นมันบ่อึดเนาะ
เมนูหายากเลย
นะ
หากินยากจะไว้ยังไง โอ้ น้ำมีแม่ ไข่กับซอสกับแซ่บได้นี่ไข่ต้ม นี่มันมีวิตามินหลายพร้อม คุ้มหิวอะแม่
นั่น โปรตีนบ่
อืม อืม มีผลไม้เหรอแม่
นี่จะมักต้อง <laughs> มีกล้วยนะลูกคุณ
โอ้ นั่นเด้ๆบางบางนี่
อืม
ขนุน
ก็กล้วยนะลูก
กล้วยบ่
อืม
เราเข้าไปได้เนาะตอนจบจัง
เที่ยเดี๋ยวมีแปดหวี
ปาดวิทยาบาทแม่
หวีละยี่สิบห้าบาทจ้าหวีใหญ่
อืมตั้งขายหน้าบ้านดิ
อืม
หามีคนซื้อหามีคนซื้อสุกแล้วจัง
อืม
หมกเอ้ยอยากหมกก็ได้
บวช
ห่อข้าวต้มมัด
มื้ออื่นแม่สิห่อข้าวต้มอยู่จ้า
อืม ยังไม่มีกินกลับว่ะเนี่ย <laughs> มันสมดีวะ
น้องฟางไปอยู่แต่แค่แล้วลูกแล้ว
ว่ามันกินแหนม ไม่มันกิน
ฟางกินน้ำบ่ได้เฮ้ย
ว่ามันกินแหนมวะ พี่วิกินกับ
ลูกแพ้บ่ได้ลูก
แม่กินได้ผู้เดียวจ้ะผู้มันบ่แพ้
กับอ้าย
มันก็บ่แพ้จ้ะแต่ว่ายามันทันแรงแผลซื่อ
อืม
อืม เลิกกินใส่ก่อนดีกว่าเนาะ
มันกำลังสิเซาแล้วเนาะไม่อยากมันไข้อีก
อืม แม่ว่าว่ากินข้างหลังมาดิ
ยานเพิ่นเฮ็ดยานเพิ่นลอยกินน้ำแม่จ้า เพราะว่าบ่กินเพิ่นไห้เนาะ
งานไทยละ
อยาก อืม นี่นะลูกมากินดีแล้ว
น้ำสองตัวตัวนี้
เดี๋ยวมันนางผีแค่ของอีหลานมีอยู่แป๊บเดียว
นั่งจ้าเลย
อีหลานกินบ่ได้
ว่าจะก่อเมียบ่ฟัง
เออ อ๋อจะมีอยู่เด้ พูละอัน
ว่าสิให้นอนพักใจกินยา
อยากมาขอกล่อง
อันเพิ่นย่างรัวอยู่บัดนี้
เห็นตรงในเสียงไว้เด้นี่มัก ลืมเขาว่าเพิ่นกินบ่ได้
นั่งอีสานกินฟ้ากินอยากกินน้ำนอนวานแพ้อาจจะแพ้นอนมาเย็ดอันเมื่อกี้นั่งไห้แต่ว่าอยู่เป็นหยัง
อืม
คือเหนียวอะไรว่าสั่นมันมาแท้
ตาโปบ่เนาะ
แม่น
มันตกใจเบิ่
แพ้บ่นี่มันเลยกินยาแก้แพ้จ้ะ ว่าสิให้นอนว่าซั่น อืม ทำได้จ้ะบัดนี้ คือเรื่องมี
ต้องฟังกินยาแก้แพ้บ่นอนเด้เงือดเนาะ เป็นหยังคือเนยแม่ให้กินได้กินแบบนี้เด้เนาะ
นั่นว่าเงยกินแล้วสลบเลยจ้ะมันบ่อยากนอนกะสลบคือเก่าเฮ็ดหยังกะยา
บ่หลับเสย ขาดแก
ขนาดนี้แม่คนเดียวจ้ะนี่ทำคนเดียวเนาะอีกเรื่องสามคำสี่คำ
แซ่บ
จะเบิดแล้วจ้ะนี่
โหมันหายากเนาะ ได้ทางที่อายก็ขายอยู่เด้ ทางใหญ่ๆ
ตอนนี้ได้กินเนาะก็เลยให้กินมากกว่า
แต่ว่าพระหลังเฮ็ดคลิปซึ่งสุดอยากเนาะ
อืม เพราะว่าเบิ่งกล้วยจะข้าวกันมีอีกแม่
จ้ะ
นี่ก็เป็นกล้วยจ้ะนี่ยังก็มีแม่เคลื่อนหนึ่งบ่นี่
แม่นมีมีแปดหวี
โอ้สองสี่หกแปดโอ้
เขาละขายอยู่กำลังเหลือง
นี่คือแปดวีแบบ
เคียนหนึ่ง
เป๊ะๆเล่นบ่นี่บ่มีแบบบ่ให้กินมันบ่
แม่น
นั่นน่ะ รอยมันสุกจักหน่อยจ้ะก็สิ ให้มันนั่นน่ะมีแบบมาหมก
มาโซ่แม่นมาโซ่ให้คนเห็น
มาหมกว่าซั่น มากกว่าเขาว่าหมกมันนึ่งไม่ข้าวต้มมัดแม่น
แต่ข้าวต้ม
นั่นน่ะ จ้าแล้วไปกะ นี่ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าเบิ่งจักหน่อย บรรยากาศกำลังดีดีบ่นะมีแม่บ่นะ ครึ้มแด้จ้าแต่วันแดดออกก็เงืดอยู่
มึงหนาของฟังด้วยกัน <laughs> แบบมึงจังหน่อยนะบ่ลูก
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สมควรละจ้าให้มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องควงเนยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า